ที่นี่คือร้านสุกี้ที่มีสาขาเยอะที่สุดในประเทศไทย คุณภาพดี ราคาเกินคุ้ม
ร้านแบบนี้ ภาพบรรยากาศคุ้นตาแบบนี้โบแบบนี้ พนักงานแต่งตัวแบบนี้ ใช่แล้วเราพามากิน MK สุกี้สุกี้หม้อโปรดในดวงใจใครหลาย ๆ คน
วันนี้บิงพามาที่สาขาโชคชัย 4 เป็นสุกี้บุฟเฟ่ต์ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูข้างในดีกว่า
สุกี้ในวันนี้เราสั่งมาเยอะจุใจมากเลย เพราะเขาเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูเมนูเยอะๆจุกๆไปพร้อมกัน ไปดูกันเลย เมนูที่หลากหลายในวันนี้มีทั้งลูกชิ้น MK MK แซลมอน หมูนุ่ม หมูคุโรบุตะ สาหร่ายทรงเครื่อง ปลาสวรรค์ คริสตัลไข่ปลา เห็ดเข็มทอง ติ่มซำหมี่หยก ยังไม่หมดนะ มันเยอะมากจริงๆ เอาล่ะ ได้ครบแล้วก็ไปต้มกันเลย ใครที่ชอบกินผักก็ห้ามพลาด ผักสดๆใหม่ๆ ใส่ลงไปเลย ส่วนใครที่ชอบใส่เนื้อก็ต้องใส่เหมือนกัน MK แซลมอนของโปรด สาหร่ายจุ่มไข่แล้วใส่ลงไปเลย อย่าลืมหมูนุ่มด้วยล่ะ หมูสไลด์ก็ห้ามพลาดนะ นี่จุ่มลงไปเลย อย่าง MK นี่ทำไปก็ต้องกินไปด้วยนะคะ ถึงจะอร่อย อย่าลืมตอกไข่ใส่ลงไปด้วยล่ะ รสอร่อยนัวแน่นอน เทเลย อุ้ยน่ากินนะสิ
จะกินแบบไหนก็คุณภาพดีราคาคุ้มเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือบิงหิวแล้ว เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ
เอ้ย อย่าลืมจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยล่ะ